อยู่นั่นแหละเอ้ยจริงเว้ยไอ้พวกนี้
คุณเอ๋
เออไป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 
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบัตรโดยสารด้วยนะคะอนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ25เนาะ
ค่ะ ตรวจสอบเที่ยวบินนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะรบกวนเตรียมบัตรโดยสารไว้เลย
เออไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
พาไปไหนไปด้วย
เขาไปไหนไปนั่นใช่ไหมเออดี
ไปไหนไปด้วย
ไปไหนไปด้วยโอเค Sunrise at the ดอนเมือง Airport ครับพวกเรามาถึงแล้วครับที่ สนามบินหาดใหญ่ครับขณะนี้ เวลา 7:30 น.
ถึงหาดใหญ่แล้วนะจ๊ะ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ
ท่านผู้โดยสารคะขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารเลขที่นั่ง1ถึง6เลขที่นั่ง 1ถึง6ลงจากเครื่องเป็นอันดับแรก
ระยะทาง 790 กิโลเมตรครับ
ในระหว่างนำสัมภาระออกจากที่จัดเก็บโปรดรักษาระยะห่างตลอดเวลา
ถึงแล้วนะครับพวกเรา
Ladies and gentlemen, passengers sitting on row 1 to 6, row 1 to 6, please disembark the aircraft and keep distance during check-in your personal belongings all the time. Thank you.
แวะในส่วนของร้านข้าวแกงที่มันสะดวกนะฮะสะดวกแบบอาหารจานเดียวเนาะให้ทุกท่านอิสระกินเป็นมื้อเช้ากันก่อน แล้วก็ไปวัดช้างให้นะฮะเสร็จปุ๊บทานอาหารกลางวันนะครับ แล้วก็เราก็จะเดินทางเข้าเวตงนะฮะคาดว่า เบตงเนี่ย เนาะนะครับแล้วเราก็จะนอนเบตงกันทั้งหมด2 คืน
จากสนามบินหาดใหญ่แล้วครับ กำลังจะเดินทางเที่ยวแล้วครับ กำลังออกจากท่องเที่ยวกันหลกแรกครับ ตอนนี้มีหาดใหญ่ แต่เราจะไปเบตงกันจ้า คันนี้แหละจะใช้2 วัน 5024ยังเป็นกรุงเทพมหานครอยู่นะ ครับเรามาถึงวัดช่างให้แล้วครับหลวงพ่อทวดครับ
เบตงเบตง
ปรึกษากันเนี่ยนะครับผมก็เลยได้สรุปว่าเกี่ยวกับพระเครื่องมาเพื่อนำเงินที่ได้นะฮะมาบูรณะวัดเนาะนะก็เลยเป็นที่มาของพระเครื่องรุ่นแรกก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ ในปี
ครับคาถาบูชาหลวงพ่อทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควาสาธุ สาธุ สาธุ เอาสะพานอะไรนะ
อ่ะโอเคนะครับสะพานตรงนี้เนี่ยคือสะพานแต่ปูซูนะครับผมตั้งชื่อตามกำนันหมู่บ้านที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่สร้างสะพานนะฮะ แรกเริ่มนะฮะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับกำนันหมู่บ้านคนนั้นชื่อโมเลงแต่ปูซูนะครับก็เลยใช้ชื่อใช้สกุลของเขาเนี่ยนะครับผมมาสร้างสะพาน
โอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวกลับไปก็ลืมชื่อ
จำไม่ได้แล้ว
มอไซค์มาเลยจ้ามอไซค์มาเลยมาเลย
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ไล่หลังมาแล้ว
สวยมากเลย เนี่ยวิวนี่สวยมากเลยฮัลโหล
เออไปที่คนดิ ไปที่คนดิไปที่คนดิ เออไปที่คนดิไปที่คนดิไปที่คนดิ เออน่าหนุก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 ไปที่คนดิ
น่าหนุกน่าหนุกสวยมาก
นี่มาถ่ายโอเคเบตงไป เดินไปที่โอเคเบตงอ่ะ
นี่หนูคนเดียวหนูคนเดียว
เห็นสวัสดี
ถอยถอยถอย
ไม่เอา ไปโน่นก็ได้ เอาละหันหน้ามาอย่าไปบังเขา ตอนนี้เราดูชายแดนไทยมาเลเซียครับ ใต้สุดในสยาม ชายแดน
ประเทศอะไรบ้างนะเมื่อกี้
ชายแดนมาเลเซีย สุดท้ายที่เบตง
ตรงนี้เรายังไม่ได้ถ่าย
Kingdom
Kingdom of
Kingdom of Thailand โอเคครับ
สวยอยู่
ที่ คือบางร้านมันจะมีเหมือนว่าปลานิล มันจะมีจิ้มจุ่มแล้วก็ซาซิมิ
ขับตามเป็นเบตงไปเลย
บางคนอ่ะรอบที่แล้วเหมือนผมมาลูกค้าก็บอกว่าก็ไม่ชอบกินปลาน้ำจืด แต่ผมเหมือนผมอ่ะผมเป็นคนตรัง ผมก็ไม่ชอบกินบ้านผมคือกิน
มื้อเย็นของวัน แรกของการเดินทางเบตงวันนี้ ครับมื้อเย็นวันนี้ก็ มีปลาตัวเบลอมาให้ด้วย
ขิงป่าเบตงนะฮะขิงป่าสตอป่าเป็นลิ้นจือ นะฮะเป็นของคนของที่นี่เนาะนะครับ แล้วก็คือโปรแกรมวันนี้เนี่ยเราก็จะเที่ยวอยู่ในเบตงนะฮะ
ห้อง1407ครับ
โอ้ยเห็น บรรยากาศทั่วเมืองเลย สวยงามมาก
ถึงแล้วครับ เบตงมารีน ห้อง1407วันนี้
สวยงามสวยงาม
ก็โอเคครับ
ชั้น14
อยู่ชั้น14นะ จะบอกให้บรรยากาศก็ดี ครับก็ ดูห้องน้ำสักหน่อยสิมีอะไรมั่ง โอ้โหก็โอเคใช่ได้ เยี่ยม ครับมี นั่นด้วยโอเคมีสระน้ำ
ไปสวนดอกไม้ลองเปิดก๊อกน้ำตามห้องน้ำดูนะโอ้โหมันเย็นชื่นใจนะเพราะเขาใช้น้ำธรรมชาติ สามอาหารอร่อย
สองมื้ออร่อยทุกสองมื้อแล้วนะ
นะฮะ ใช่อร่อยทุกสองมื้อที่นี่แซลมอน阿拉斯ก้า
เพราะไม่เผ็ด ปลานิล
ปลานิลนะฮะปลานิลปลาภูเขานะฮะเอามาแลกเป็นชิ้นๆให้เราทำสุกี้ไก่ทอด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการค้าขายก็จะต้องดูตามมาขอให้ยอดขายดีขอให้ลูกค้าเข้าอะไรอย่างเงี้ยแก้ปัญหาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นที่นี่เลยกลายเป็น สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยเชื้อสายจีนทีเนี้ยเวลาเขามาไหว้เขาใช้วิธีการตั้งจิตอธิษฐานสักหนึ่งอย่างเท่านั้น
อ๋อขอได้อย่างเดียว
ถูกนะฮะ
เหมือนหลวงพ่อ
ไหนไม่รู้อ่ะจะออกพูดดักไว้ก่อนเลย นะฮะแต่ 410 เนี่ยคือถนนที่เราวิ่งมานะฮะตั้งแต่ออกจากสนามบินหาดใหญ่ตรงยาวใช่ผ่านโค้งเข้าปัตตานีปัตตานีเสร็จยะลายะลาเสร็จปุ๊บผ่านโค้งผ่านโค้งมาสุดที่ตรงบริเวณตรงนี้ นะฮะเขาเลยเรียกนะครับผมและด้านหลังเนี่ยที่เป็นอาคารเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์นะฮะเลยตั้งชื่อว่าพิพิธภัณฑ์หมายเลข 410 นะครับแล้วก็ในส่วนหน้าอุโมงค์ตรงนี้เนี่ยนะครับชื่ออุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์เป็นอุโมงค์ที่สร้างขึ้นเพื่อให้รถยนต์สัญจรผ่านข้ามอุโมงค์ได้เป็นที่แรกของประเทศไทยนะครับความยาวประมาณ 1 กิโลเมตรนะฮะบางท่านอาจจะสงสัยแบบใหม่ ฝั่งตรงนี้มันจะเป็นแบบเดิมแบบเก่านะฮะ30 กว่าปี 20 กว่า 30 ปีแล้วแต่อันเนี้ยอาจจะสร้างขึ้นมาเนี่ยประมาณสักยังไม่ถึง 10 ปี นะฮะอาจจะ 10 ปีนิดๆนะครับผมมันจะเป็นบ้านทาวน์โฮมนะฮะทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์หรือติดกันนะครับผมแต่ว่าความใหม่มันจะใหม่กว่านะฮะและก็จะมีในส่วนของเครื่องผับบาร์คาราโอเกะร้องเพลงนะฮะเวลามาเลมาเนี่ยฮะที่เขาชอบมาก็คือมาตรงนี้นะมาหาไก่เบตงเปิด นะฮะมันจะเป็น
ตอนนี้อยู่ในอุโมงค์ครับ บรรยากาศภายในอุโมงค์ สวยงามมาก เราจะทำงาน ดูมุมกล้องให้ได้ ครับที่มงคลฤทธิ์นะครับ มงคลฤทธิ์ครับ ที่เบตงครับ เดี๋ยวแป๊บ แป๊บ คุณ จอฮองเตรียมตัวไปเขาจะถ่ายให้ เช้านี้เริ่มโดยโจ๊กเบตงก่อนนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นติ่มซำครับติ่มซำ ติ่มซำนะครับวันนี้ติ่มซำครับ ติ่มซำมาแล้วนะครับติ่มซำมาแล้ว
เห็นทำแล้วยังมองไม่เห็น
เอายกติ่ม
คอนโด
เปิด
คอนโด โอ้หลายคอนโดอยู่
ติ่มซำเบตงครับ ร้านเจ๋งเนาะ โอเคเยี่ยม ติ่มซำมาละวันนี้ ครับ ติ่มซำเบตงครับวันนี้สุดยอด มีน้ำชามาด้วย โอเคครับวันนี้ติ่มซำนะครับ
แล้วก็ไม่มีน้ำจิ้มเหรอ
เดี๋ยวดิ โอเคครับ
ไหนอ่ะ
วันนี้ที่เบตงครับเช้าวันที่ 25 เมษายนพวกเรามารับประทานติ่มซำติ่มซำ ที่เบตงครับ
เรามาแห่งนี้มาทำอะไรนะครับแนะนำให้มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมที่ประดิษฐานอยู่บนชั้น 3ของพระมหาเจดีย์พระพุทธธรรมประกาศนะฮะเจดีย์องค์นี้นะครับผมสร้างขึ้นตามแบบของศรีวิชัยประยุกต์นะครับผมสร้างขึ้นในวโรกาสเฉลิมฉลองนะครับผม สมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีพระพันปีหลวงนะครับผมมีพระชนมายุครบ 60 พรรษาณตอนนั้นนะฮะแต่คนที่มาวางศิลาฤกษ์นะครับผมคนแรกคือสมเด็จย่า สมเด็จย่ามาวางศิลาฤกษ์นะฮะการสร้างเจดีย์องค์ลงฉายาลักษณ์ของท่านอยู่เนาะนะครับแล้วพอสร้างเสร็จแล้วนะครับผม ราชินีรัชกาลที่ 9เนี่ยนะครับพระพันปีหลวงท่านก็เสด็จมาพร้อมกับพระเทพนะฮะมาเสด็จบรรจุพระบรมสารีริกธาตุกับสองนะครับผมมาปลูกต้นหนึ่งนะฮะคุณแม่ นะฮะพระพันปีหลวงปลูกนะครับกับสองต้นนี้ครับที่ล้อมรั้วอยู่ นะฮะล้อมรั้วแดงอยู่เห็นไหมเอ่ยกับสองต้นจำปีต้นนี้เป็นพระเทพ นะฮะที่ท่านมาทรงปลูก
ชิมเลย มาขอแก้วนึง
ตัวนี้จะกินเพื่อสุขภาพใครที่ว่า ตั้งก่อนดีกว่า ตัวนี้ถ้าใครกินเหล้าบ่อยกินเหล้าเยอะ
จงพลังเหรอ
นอนดึกๆเนี่ยหรือว่าอ่อนเพลีย
ลิ้นจือจ้ะ สวยงามมากมาย ครับ นี่สุดยอด นี่ของแท้อยู่ตรงนี้เห็ดลิ้นจือแท้อยู่ตรงนี้นี่ เห็ดลิ้นจือแท้ๆเลย โอ้โหสวยจริงๆ
นะครับเรามาทำอะไรเรามาเพื่อนะครับผมมาดูอุโมงค์ประวัติศาสตร์นะฮะสมัยก่อนหลักฐานทางประวัติศาสตร์สมัยก่อนที่นะฮะจีนคอมมิวนิสต์มาลายานะฮะหรือต้นตระกูลของคนไทยเชื้อสายจีนที่เนี่ยเขามาขุดไว้ เพื่อหลบลูกระเบิดเนาะนะครับผมขนาดความยาวของอุโมงค์เนี่ยประมาณ1 กิโลเมตรนะฮะแต่ขออนุญาตตัดให้เหลือ300 เมตรเพราะว่าถ้า1 กิโลเมตรเนี่ยเที่ยงก็ยังไม่ได้ออก นะฮะใช้เวลานานมากแต่ก่อนเข้าอุโมงค์มันที่เห็นป่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเดินทะลุเข้าข้างใน นะครับเพราะนะฮะแต่ว่าทางเดินเนี่ยมัน
กินท้องแล้ว
เขาบอกว่าไม่วนไม่ใช่เหรอไม่
วนไม่ให้ย้อน
กลับทางเดิมอ่ะขึ้น
ไม่ให้ย้อนเอาไปพี่ไปบาย
ค่ะไปค่ะ
อ้าว
600 ปีขนาดนี้นะ50,000 ปี ตรงนี้รวมกันที่1,000 ปี
ครับ
เดี๋ยวนิดนึงแล้วกันนะฮะข้างบนมันจะแออัดนิดนึงนะครับ
วันนี้
มารอจนมีคนมาจนได้
มาอุโมงค์ มาอุโมงค์
ฮัลโหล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 
ทิ้งฉันได้ไง
เอาอีก
โอเคนะครับผมก็ตรงบริเวณนี้นะครับผม
เดี๋ยว อะไรเดี๋ยวป่ะ
อยากให้ทุกท่านลองนึกภาพสมัยก่อนบันไดสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆตรงเนี้ยมันไม่มีเลย
อ้าว
มันเป็นป่าหมดนะฮะคือในส่วนของตัวอุโมงค์นะฮะอุโมงค์ปิยมิตรนะครับผมที่เขาขุดขึ้นมาเนาะนะฮะการเดินตามเส้นทางเนี่ยนะครับผมเมื่อสักครู่เราได้ลงรถกันตรงบริเวณนี้เนาะนะครับหลังจากนั้นก็เดิน รถเลี้ยวรถคดเคี้ยวกันมาเรื่อยๆนะครับมาหยุดนะฮะปัจจุบันนี้นะครับณตอนนี้เราอยู่ที่ตรงบริเวณนี้นะฮะในส่วนของตัวอุโมงค์ความยาวทั้งหมด1 กิโลเมตรนะครับมีอยู่หลายทางออกมากนะฮะใช้เวลาในการเดินถ้าพาครบเนี่ยนะครับผมเที่ยงก็ยังไม่ได้ออกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไผ่จะตัดให้นะครับผมเราเข้าทางออก3เสร็จปุ๊บเดินตัดนะครับผม300 เมตรนะฮะให้เหลือ300 เมตรพาออกทางออก1หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราจะเดินเข้าป่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งเนี้ยเราจะเดินลงบันไดนะฮะเดินลงบันไดไปเรื่อยๆระหว่างทางใครจะถ่ายรูปถ่ายได้แต่แนะนำนิดนึงให้ระวังหน่อยทางค่อนข้างชัน บันไดมันชันนะครับผมเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ่ายรูปได้แต่ระวังนิดนึงแล้วกันนะฮะถ่ายรูปดีที่สุดคือจุดนี้ครับต้นไม้พันปี นะฮะตรงนี้ใช่เดินลงบันไดทางมันจะพาบังคับไปเรื่อยๆไปเจอต้นไม้พันปีซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยที่สุดเนาะนะฮะเสร็จจากต้นไม้พันปีอุโมงค์ตรงนี้เนี่ยนะครับผม บางท่านอาจจะสงสัยเนาะนะครับเอ๊ะเขาอยู่กันกี่คนและเขาใช้ระยะเวลาในการอาศัยอยู่ที่นี่กี่ปีนะครับผมต้องบอกก่อนว่านะฮะกลุ่มที่เข้ามาไม่ได้มีแค่10 20หรือ100นะฮะเข้ามาเป็นพันเนาะนะฮะและในส่วนของอุโมงค์ไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะฮะอุโมงค์ปิยมิตรนะครับบ้านปิยมิตรเนี่ยนะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมด5ที่4ที่ในจังหวัดยะลาอีก1ที่ในจังหวัดสงขลานะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนอกเหนือจากนั้นก็จะมีใครเคยได้ยินว่าบ้างว่าบ้านจุฬาภรณ์ นะฮะตรงนั้นเนี่ยก็เป็นจคมเก่าเหมือนกันนะฮะ ก็มีการเรียกให้นะฮะจคมเขาลงเขาวางอาวุธเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผม แบบเนี้ยนะฮะในช่วงที่เราอยู่ไม่มีใครกล้าเข้านะ ลงเขามาใหม่ๆเนี่ยจะมาเคลียร์พื้นที่ใช้เวลานานนะเพราะอะไร ระเบิด กับระเบิดนู่นนี่นั่นวางอยู่เดินไป นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลาในการนานพอสมควรในการเคลียร์พื้นที่ส่วนจคมนะครับผมก็ เราก็ยื่นข้อเสนอ
แย่อยู่แล้ว
ไม่แย่หรอกแม่ขับไปแข็งแรงคุณพี่
แย่อยู่แล้ว
กับยาคุณพี่ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วแข็งแรง กลับบ้านแล้วสุขภาพแข็งแรง
ได้แล้วจะได้มาเที่ยวอีก
ใช่
ตายตายตาย
บ้านแล้วสุขภาพแข็งแรง
นี่ถ้าไม่ได้เยอะแยะมาไม่ได้กันหรอก
ใช่ต้องขอบคุณเขามากๆ
ขอบคุณแล้วไง
ขอบคุณมากมากเลย
ลูกเดี๋ยวเขาคนหาทัวร์ให้
ใช่
เราก็โอ้โหลุ้นแทบตายนึกว่าจะได้มาไหมเราได้มาไหมอะไรอย่างเงี้ย น้องเล็กได้มาไหม เก่งเก่งมาก
ไปขุดเอานะ
โอ้โหเนี่ยอยู่บนเขาเนี่ย ทำไม่ง่ายนะเนี่ยเป็นกิโลกิโล เดี๋ยวต้องเก็บไปหาลูกเก่าๆมาหาของไม่รู้
ได้ค่ะได้ค่ะ
เนี่ยทำแบบนี้ดีไม่ลืมเนี่ย ฮัลโหล ลอดอุโมงค์ค่ะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเดินเข้าไป
ขอบคุณคนถ่ายนะคะ
จบแล้วเหรอ เอาหมดกันมาแล้วเหรอ
จอดข้างล่างเขาสั่งให้จอดแล้วข้างบนต้องจอด
ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นไม้พันปีนะฮะอุโมงค์ปิยมิตรครับครับ ต้นสูงขนาดไหน ต้นสูงขนาดไหนก็ดูเอายืดขึ้นไป ยืดขึ้นไป ยืดขึ้นไปโน่นอยู่โน่น สูงมากมายครับครับ ครับ ยืด ที่ อุโมงค์ปิยมิตร ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ต้นไม้พันปี สวยมาก
ต้นไม้พันปี
อืม
สูงมากสวยงาม
มาไอ้ยุมา